ฮะ
Kan
ตื่นเบิด ตื่นหยังแม่เว้าคลิปเสียงดังซะบ่
Mamma, mamma, du bed.
<laughs> ตื่นเบิด มานี่มาบอกใส่คลิปดู แม่เว้าเสียงดังอีหลาว่าจังไดก็
แม่ แม่ตื่นเบิด
ฮะ
Mamma ตื่นเบิด
ตื่นเบิด
แม่
ฮะ
Du.
เออ นางว่านางตื่นเบิดแม่เว้าคลิปเสียงดัง ยกมือไหว้สวยๆน้ำลูก สวัสดีจ้าทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ แม่ลูกอ่อนยังเสียจ้ะพี่น้อง <laughs> หายหน้าหายตาไปหลายวัน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรเนาะพี่น้อง เมื่อนี้สาวแหล่จะมาแจ้งFC นะจ๊ะว่าเฮ็ดในรอบวันที่7นั้นฮอดไทยแล้วเด้อจ้ะพี่น้องถึงไทยแล้วเนาะ ฮอด มื้อวานนี่จ้ะพี่น้องแต่ว่า ใช่ล่ะ แต่ว่าท่านได้ส่งไปอุดรอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ ไปรษณีย์เขาหยุดเนาะ ต้องรออาทิตย์หน้าถึงจะส่งไปอุดรหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าส่งไปถึงอุดรแล้วสาวแหล่ก็จะให้ร้าน จัดส่งให้จ้ะ จะเป็นรอบวันที่7แล้วก็อีกรอบหนึ่งคือวันที่15เนาะพี่น้องหลังจากนั้นก็ บ่มีเห็ดส่งแล้วนอกจากเขาจะได้หมายเลขอย.แล้วก็ไปเอาเห็ดที่ค้างอยู่ศุลกากรหนองคายออก เพราะว่า <laughs> ยังค้างอยู่นั่นอยู่จ้ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เนาะ มี FC หลายท่านเพิ่นว่า สาวแหล่ก็เคยเว้าหลายๆคลิปแล้วจ้ะพี่น้องว่าเป็นหยังคือบ่เอาน้องโตโน่มาเนาะ สาเหตุมันมีหลายอย่างจ้ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาวแหล่อยากจะชี้แจงว่ามันบ่แม่นตามที่ FC ว่าเด้อจ้ะเพราะว่าสาวแหล่ก็ได้ โพสต์ YouTube หลายๆเทื่อแล้วว่าคันสาวแหล่มีลูกใหม่หรือว่าจังใดจังซี้สาวแหล่ก็บ่ลืมลูกเก่าแล้วก็ส่งเสียให้ตลอดถึงเขาไม่ได้มาอยู่ด้วยกันกับเราสาวแหล่ก็ส่งเสียเนาะเพราะว่า FC เพิ่นว่าสาวแหล่ ได้ลูกใหม่แล้วลืมลูกเก่าถิ่มลูกเก่าบ่สนใจบ่ไปเอามาอยู่นำสาเหตุที่บ่เอามาอยู่นำมันมีหลายอย่างเพราะว่าพ่อเขาก็บ่ให้มานำเนาะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดอีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าสาวแหล่ก็ บ่ได้มีงานเฮ็ดประจำก็เลยบ่สามารถการันตีลูกมานำ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่สาวแหล่เรียนจบแล้วก็มีงานเฮ็ดเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็มั่นคงแล้วพ่อเขาอนุญาตให้เอาลูกมาสาวแหล่ก็สิเดินเรื่องเอาน้องมาจ้ะพี่น้อง แล้ว สาวแหล่ได้โทรไปหา ลูกชายเนาะน้องโตโน่ พอสาวแหล่จากเขามาตั้งแต่เขา3 ขวบเนาะ ตั้งแต่ เริ่มหัดพูดแต่ว่าบอกก็ยังทันได้คล่องปานใดเนาะเด็กน้อย3 ขวบเนาะพี่น้องและตอนนี้เขาก็8 ขวบแล้วสาวแหล่ก็เลยโทรไปหาลูก <coughs> โอ้ เป็นหวัดยังทันได้เซาจ้ะพี่น้องยังมีไออยู่ สาวแหล่โทรไปหาลูก ลูกเลยบอกว่า แม่ตอนนี้โน่เขียนหนังสือได้แล้วเด้อว่าซั่นบัดนี้สาวแหล่ก็เลยว่าลองเขียนให้แม่เบิ่งแหน่บักหลาเขียนว่าจั่งใด เพิ่นก็เลยเขียนใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้แม่ ว่าโน่ฮักแม่นิ่มว่าซั่นซึ่งเป็นคำที่ มัน แน่นหน้าอกเนาะพี่น้องมันจุกแล้วก็เฮ็ดให้สาวแหล่นี่ น้ำตาไหลเลยจ้ะพี่น้องที่ได้ยินลูกเว้าจั่งซั้นเนาะ ได้เห็นลูกเขียนแบบนั้น เพราะว่าเราจากเขามาตั้งแต่เขา พูดยังไม่คล่อง จนตอนนี้เขาสามารถเขียนหนังสือได้แล้วก็ เขียนคำแรก เพราะว่าน้องบอกว่าน้องหัดเขียนคำนี้ตั้งแต่เริ่ม ท่องกอไก่ฮอนกฮูกแล้วก็ท่องสระเนาะพี่น้อง เขาก็หัดเขียนคำว่าแม่ โน่ฮักแม่นิ่ม <laughs> และตอนนี้ก็เขียนคล่องแล้ว <laughs> วันนี้เพิ่นก็เลยถามแม่ว่ายามใดแม่สิกลับสาวแหล่ก็ได้บอกลูกอยู่เนาะจ้ะพี่น้องว่าสาเหตุเป็นหยังแม่คือจั่งทันได้กลับตอนนี้เพราะว่า ทันได้มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินจ้ะพี่น้อง <laughs> ถ่ายเก็บเงินก่อนซื้อตั๋วเครื่องบินก่อนเพราะว่า เงินเก็บของสาวแหล่ที่ว่าสิซื้อตั๋วกลับบ้านนะสาวแหล่ก็ไปเดินเรื่องเห็ดเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่ง ใช้ ค่าใช้จ่าย หลายคักพี่น้องค่าเดินเรื่องเห็ดนะเพราะว่าเราต้องเสีย เงินค่าเฮ็ดอย.เสียเงินจ้างบริษัทเฮ็ดอย.แล้วก็เสียเงิน ส่งเห็ดไปให้ใหม่ <coughs> เพราะว่าค่าส่งน่ะ แพงคักจ้ะพี่น้อง เพราะเราส่งแบบจ้างบริษัทขนส่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาสิเคลียร์เรื่อง พวกด่านศุลกากรพวกหยังให้เฮานำ มันก็เลยแพงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าเฮาบ่สามารถส่งเยอะได้เนาะพี่น้องจะเป็นเห็ดแห้งก็แค่10โล10โลคัน10โลเนี่ยคันคิดเป็นเงินบ้านเฮาก็22,000เนาะพี่น้องต่อเห็ด10โล เป็นเห็ดแห้งเด้อจ้ะ แล้วก็ คันสาวแหล่เงินบ่พอจังซี้เวลาส่งเห็ดแต่ละรอบเป็นคันเงินบ่พอสาวแหล่ก็ส่งไปแค่5โลหรือว่า6โลจังซี้เนาะมันก็สิผ่อนลงมันก็สิ ค่าส่งมันก็สิบ่แพงปานใดแต่ถ้าเกิดว่า10โลน่ะ22,000จ้ะพี่น้องส่งแต่ละเทื่อ มันก็เลยเฮ็ดให้เงินเก็บสาวแหล่น่ะเบิด สาวแหล่ก็ได้อธิบายให้ลูกฟังอยู่จ้ะ เอ้า บ่มีเห็ดให้เก็บนะเด้อพี่น้อง แล้วก็ เห็ดเด้อจ้า FC เพิ่นว่า เอ้า สั่งตั้งแต่รอบแรก จ่ายเงินแต่รอบแรก เป็นหยังคือจั่งทันได้รับ สาวแหล่ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า เพราะว่าสาวแหล่ส่งรายชื่อไปให้หลาน แล้วบัดนี้หลานเขาก็เป็นคนจัดส่งให้เนาะ สาวแหล่ก็เลยบ่รู้ว่าเขาส่งให้ไผก่อนจั่งซี้นะ มันก็เลยเฮ็ดให้ล่าช้า สาวแหล่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า บ่มีเห็ดให้เก็บ บ่มีอันน่ะ คลิปเก็บเห็ดให้เบิ่งเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สาวแหล่ก็บ่รู้ว่าสิถ่ายคลิปอีหยังเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อตอนนี้ก็เลี้ยงแต่ลูกอยู่บ้าน ขอย้ำเด้อจ้ะ เห็ดได้ครบทุกท่านเนาะ แต่ว่าสิช้าแหน่เด้อจ้ะ ได้ครบทุกท่าน ถ้าเกิดว่าเลยวันที่ 15 ไปแล้ว ท่านใดที่ท่านได้รับก็แจ้งสาวแหล่มาเด้อจ้ะ สาวแหล่จะได้จัดส่งให้ หรือว่าเห็ดบ่พอจัดส่ง สาวแหล่ก็สิคืนเงินให้จ้ะ แต่ว่ารอหลังวันที่ 15 นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้รับแจ้งสาวแหล่มาด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง หลานสาวแหล่เขาก็ 17 18 ปีเนาะ เขาก็ส่งเห็ดซ้ำกัน สมมุติว่าส่งไปให้เจ้านี่ เขาเขียนรายชื่อแล้วรอบนึง แต่ว่าเขาไปเขียนอีกรอบนึง นั่นก็คือว่าส่งไปสองรอบจั่งซี้นะ หรือบางท่านเนาะ หลานสาวแหล่เขาก็สิ เพิ่นสั่ง 1 โล หลานสาวแหล่ก็ส่งไปเพิ่น 2 โล หรือ 3 โลจั่งซี้ มันก็เลยเฮ็ดให้เห็ดขาดจ้ะพี่น้อง มันก็เลยบ่พอกัน อ่ะ เว้าโดนแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ มาไวไปไวจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่รู้ว่าสิถ่ายคลิปหยัง ฮะ
Kan jegตื่นเบิด
ตื่นเบิด ตื่นหยังแม่เว้าคลิปเสียงดังซะบ่ มานี่ มาสวัสดีค่ะก่อน ก็จะแก้ให้ มานี่
Mamma, mamma, ตื่นเบิด
<laughs> ตื่นเบิด มานี่ มาบอกใส่คลิปดู แม่เว้าเสียงดัง อีหล่าว่าจั่งใดก็
แม่ แม่ตื่นเบิด
ฮะ
Mamma ตื่นเบิด
ตื่นเบิด
แม่
ฮะ
ตื่น
เออ นางว่า นางตื่นเบิด แม่เว้าคลิปเสียงดัง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ยังคะ เอลีน่าคนสวย เอลีน่า ใส่แม่แกะให้บ่ ใส่แม่แกะให้ สวัสดีค่ะก่อน ยกมือไหว้สวยๆ นำลูก